สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการบวกตามแนวนอน มีตัวทด สอนโดยคุณครูโชติกาพรหมโสภานะคะ เด็กๆตามมาเลยค่ะ นักเรียนคะตัวอย่างการบวกจำนวนที่มีตัวทดตามแนวนอนนะคะเด็กดูนะคะดูตัวอย่างข้อ 1 578 บวกด้วย 123 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆดูหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคือ 8 กับ 3 ใช่ไหมคะ 8 กับ 3 เอา8เอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก่อน 8 กับ 3 เป็น 11 ใช่ไหมคะเด็กใส่1ไว้ก่อน 11 นะคะ ใส่1ไว้ นะคะ เด็ก11ใส่1ทด1เด็กๆทดมาตรงเลข7ข้างหน้า ทดไปแล้วนะคะ เอาทวนนะคะ เอาหลักหน่วยบวกกัน8บวก3เป็น11ใส่1ทด1ไปข้างหน้าตรงเลข7หลัก10ต่อไปเอา7หลัก10กับ2หลัก10บวกกัน7บวก2เป็น9ทด1เป็น10เดี๋ยวนะคะเป็น10แล้วก็เขียน0ลงไปก่อน10ใส่0ทด1หลักร้อยนะคะทดไปหลักร้อย ใส่วงกลมไว้อีก เดี๋ยวนะคะ ต่อไปทีนี้มาดูหลักร้อยมีอะไรบ้างมี5กับ1 5บวก1เป็น6บวกตัวทด1เป็น7ใช่ไหมคะเด็กๆก็ใส่7ลงไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ701เด็กๆรู้ไหมนะคะ578บวก123เท่ากับเท่าไหร่เด็กๆเอาหลักหน่วยบวกกันก่อน8หลักหน่วย3หลักหน่วย8บวก3เป็น11 11เขียนเลข1ก่อน ใส่1ทด1ทดไปหลัก10ข้างหน้าทดไปบนเลข7เขียน1วงกลมไว้ ต่อไปหลัก10บวกกัน7บวก2เป็น9ทด1เป็น10เลข10ก็ใส่0ลงก่อน0ทด1ไปข้างหน้า เลข5 5บวกละ5อยู่หลักร้อยบวกกับ1หลักร้อยเป็น6ทด1เป็น7นักเรียนเขียน7ลงเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ701ข้อที่เหลือก็เหมือนกัน เด็กๆถ้าจำไม่ได้ก็มาดูซ้ำอีกทีนะคะเดี๋ยวคุณครูส่งแบบฝึกหัดให้ค่ะสวัสดีค่ะ